ไหน อย่างแรกเลยเราก็เข้าแอดมินเข้ามาก่อนนะครับ พอเข้าแอดมินแล้วเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้เป็น dashboard ธรรมดาครับทั่วไปไม่มีอะไร ก็จะมีจัดการโต๊ะ นะครับ สามารถเพิ่มโต๊ะได้ลบโต๊ะได้ นะครับสมมติว่าลบโต๊ะ5ไป เห็นไหมหายไปแล้วก็อาจจะเพิ่มโต๊ะใหม่นะครับ ก็โต๊ะเดิมไปแหละโต๊ะ5อาจจะเป็นโต๊ะ5แบบ VIP นะครับก็เพิ่มโต๊ะไป มีจัดการเมนูอาหารนะครับ ตรงนี้ก็จะมีตัวกรองข้างบนนะครับ ก็ สามารถเพิ่มหมวดหมู่อาหารได้นะครับ เช่น ส้มตำ ก็จะมีหมวดหมู่ส้มตำขึ้นมานะครับ แล้วก็เพิ่มเมนูอาหารครับ เช่นเพิ่มส้มตำเข้าไป ใส่ราคาไปครับ แล้วก็ใส่รูปภาพลงไป โอเค ผมก็ใส่รูปภาพไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดเพิ่มเมนูอาหาร เห็นไหมก็จะขึ้นมาแล้วครับส้มตำ นี่ครับส้มตำขึ้นมาแล้ว ต่อมาครับ ตรงนี้จะเป็นสั่งรายการอาหารที่เข้ามาที่หลังบ้านนะครับ แล้วก็ตั้งค่าใบเสร็จ นะครับ เราก็สามารถตั้งค่าใบเสร็จได้ครับ นี่ใบเสร็จอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมี ที่อยู่เบอร์โทรภาษีนะครับ แล้วก็ข้อความท้ายใบเสร็จ แล้วก็สามารถแจ้งเตือนผ่านTelegram ได้ด้วยครับ เวลามีออเดอร์อาหารอะไรขึ้นมา ก็ใส่ตัว Telegram เข้าไป ต่อมาก็จะเป็นจัดการผู้ใช้งานครับ ก็มี staff กี่คน มีพนักงานกี่คนก็ add เข้าไปนะครับ ก็ สามารถเพิ่มได้จากตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดู ใช้งานกันเลยดีกว่าต่อนะครับ คราวนี้พนักงานก็ไปรับออเดอร์ ครับ เราก็เข้าระบบของพนักงานนะครับ ก็ใส่ลงไป username ของพนักงาน เห็นไหมครับ พอพนักงานเข้ามาเนี่ยก็จะขึ้นหน้านี้ครับ หน้าเลือกโต๊ะนะครับ มีลูกค้าเข้ามาแล้วก็เลือกโต๊ะ ตรงนี้ครับก็จะเป็น responsive นะครับ ก็ใช้ผ่าน Tablet ก็ได้ หรือว่ามือถือก็ได้ นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันประมาณนี้นะ ประมาณนี้ ต่อมาสมมติว่าเลือกโต๊ะที่1นะครับ เลือกโต๊ะที่1ก็สั่งเมนูอาหาร นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเมนูอาหารตรงนี้ครับ เลือกเมนูอาหาร หรือว่าจะเป็นแบบ responsive ในมือถือ ครับ มันก็จะเหลือประมาณนี้ นะครับ ก็กดเลือกได้เห็นไหม ผมเป็นเอาจอใหญ่แล้วกันนะ จะได้เห็นชัดๆข้างล่างเนี่ยก็จะมีออเดอร์อยู่ข้างล่างนะครับสมมติว่าเราเลือกส้มตำไปหนึ่ง เห็นไหมก็จะขึ้นออเดอร์มาครับ ส้มตำคูณหนึ่ง100 บาท ต่อมาข้าวเหนียวมะม่วง2นะครับ แล้วก็ อันนี้เอาลงได้นะเอาขึ้นเอาลงได้มันบัง ก็น้ำชาสอง นะครับน้ำชาอีกสอง ก็เป็น250 บาท พอโอเคหมดแล้วไม่ไล่รับอะไรเพิ่มแล้วก็กดยืนยันออเดอร์ครับ พอกดยืนยันออเดอร์ปุ๊บเนี่ยก็จะเด้งมาที่ Telegram ครับ มันจะเด้งขึ้นมาตรงนี้ นี่ครับว่ามีออเดอร์เข้ามา หลังบ้านหลังครัวก็ ไปทำออเดอร์อะไรกันก็ว่ากันไปนะครับ นี่ตรงนี้ สมมติว่ามีเพิ่มรายการอีกครับ ก็สามารถมาเพิ่มรายการจากตรงนี้ได้สมมติว่าเอาส้มตำเพิ่ม ก็กดเพิ่มรายการพอกดเพิ่มมาแล้วนะครับออเดอร์จะเพิ่มขึ้นมาครับเห็นไหมก็จะมีเพิ่มส้มตำขึ้นมาอีกอัน ครับรวมแล้วเป็น350 บาท โอเคนะครับสมมติว่าโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อยากจะชำระเงิน อยากจะพิมพ์ใบเสร็จนะครับสมมติว่าพิมพ์ใบเสร็จนะครับกดพิมพ์ใบเสร็จ เห็นไหมพอพิมพ์ใบเสร็จมาก็จะเป็นใบเสร็จแบบนี้ครับ อันนี้ผมให้ดูก่อนนะ ใบเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พอเราเลือกปริ้นแบบเครื่องปริ้นแบบ 80 นะครับ นี่ก็จะไม่ได้ใบเสร็จแบบนี้ เห็นไหม ก็เหมือนใบเสร็จทั่วๆไปนะครับ ลองดูว่าตรงไหมนะครับออเดอร์ตามนี้เห็นไหมตรงเป๊ะเลยนะครับ ก็จะเป็นใบเสร็จเล็กๆ ต่อมานะครับเราก็กดชำระเงิน นะครับ ก็ชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นที่ Telegram ครับว่าโต๊ะหนึ่งชำระเงินเรียบร้อยแล้ว350 บาท นะครับ โต๊ะก็จะทำการว่าง ครับ อ่ะเดี๋ยวลองมาลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ เช่นไปที่โต๊ะที่สองนะครับ สมมติว่าสั่งออเดอร์ไป กดยืนยันออเดอร์ พอยืนยันออเดอร์เสร็จแล้วเนี่ย สมมติว่า เนี่ยออเดอร์ก็เข้ามาที่ Telegram แล้วครับ ว่าโต๊ะที่สองมีออเดอร์มา สมมติว่า ยกเลิกออเดอร์เลยไม่เอาแล้วนะครับ ไม่กินแล้วกลับบ้านนะครับ ก็กดยกเลิกออเดอร์ ครับแล้วตกลง มันก็จะคืนสถานะโต๊ะครับ โต๊ะก็จะว่างนะครับ แล้วที่ Telegram ก็จะขึ้นว่ายกเลิกออเดอร์ครับ ก็จะเป็นโต๊ะว่าง นี่ก็คือ step ของพนักงานนะครับ ที่ถือ Tablet มือถือนะไปบริการแต่ละโต๊ะ คราวนี้เรากลับมาที่ฝั่งแอดมินครับกลับมาที่ฝั่งแอดมินว่ามีอะไรเกิดขึ้นกันบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะมีออเดอร์ล่าสุดขึ้นมานะครับโต๊ะหนึ่งโต๊ะสองดูละเอียด นะครับ ก็จะเห็นละเอียดครับว่าโต๊ะหนึ่งโต๊ะสองสั่งอะไรไปบ้าง นะครับ ก็ดูจากตรงหน้า dashboard ตรงนี้เลยก็ได้ หรือว่าจะมาดูจากตรงนี้ก็ได้ครับ รายการสั่งอาหาร เห็นไหมครับ ก็จะเห็นว่าโต๊ะสองยกเลิกไป แต่โต๊ะหนึ่งสำเร็จใช่ไหมครับ ก็กดดูรายละเอียด เห็นไหมก็จะมีขึ้นมาแบบนี้ นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ตัวระบบนะครับ สั่ง อาหารบนมือถือ Tablet นะครับ ในร้านอาหาร